เริ่มต้นวันนี้ทุกวันอังคารครับคุณผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็นั่งหัวโต๊ะการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นประจำทุกวันอังคารก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ ที่ยึดถือกันมาทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลทีเดียว บางรัฐบาลที่เข้ามาใหม่จะเปลี่ยนการประชุมคณะรัฐมนตรีมาเป็นวันจันทร์บ้างแต่ท้ายที่สุดก็ต้องไปวันอังคารเพราะว่า วันจันทร์นั้นเริ่มต้นสัปดาห์ก็จะมีปัญหากันอยู่บ้าง วันนี้การประชุมคณะรัฐมนตรีว่ากันว่าเป็นการประชุมนัดสั่งลานัดสุดท้าย จึงมีการถ่ายรูปกัน นะครับที่ในห้องประชุมคณะรัฐมนตรี ก็อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็น นะครับนี่ขอบคุณ ภาพนะครับจากเจ้าของภาพด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะที่ถ่ายรูปกับท่านนายกรัฐมนตรี ไล่ภาพไปเรื่อยๆครับนี่ก็รัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ นี่ก็ เป็นการถ่ายจะเรียกว่าอำลาการประชุม คณะรัฐมนตรีและรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านนั้นก็จะกลับมาเป็นรัฐมนตรีร่วมคณะรัฐบาลชุดใหม่กับรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะพ้นจากเก้าอี้ไปครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศเท่าที่ฟังจากทางทีมโฆษกวันนี้เล่าให้สื่อมวลชนฟังก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นทั้งการถ่ายรูปกับรัฐมนตรีถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการระดับสูงนะครับที่มาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ บรรยากาศก็เป็นกันเอง นะครับ นี่ก็เป็นภาพที่เราได้เห็นในห้องประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับที่ ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะครับซึ่ง ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในช่วงเช้าได้เดินลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนักข่าวเห็นก็ได้สอบถามนะครับว่าวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งสุดท้าย นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ บอกว่าวันนี้นักข่าวมาเยอะจัง นะครับจะฝากอะไรไหมห่วงอะไรไหม นะท่านก็บอกว่าไม่ห่วงไม่ฝากอะไรกับรัฐบาลชุดใหม่เป็นเรื่องของมารยาท นะครับนี่ก็บรรยากาศนะที่ห้องประชุม นะครับ ก่อนที่จะได้มีการถ่ายรูปกับสื่อมวลชนในเวลาต่อมาด้วยครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง นายกรัฐมนตรีหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นก็ได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน นะครับถึงการทำงานตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา เก้า ปีนี้ก็คือ นับตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ เก้า ปีเต็มๆนะครับ มาเสร็จๆแล้วด้วยนะครับ ก็ได้บริหารงานมานะครับจนกระทั่งวันนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งสุดท้าย นะครับ เราไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีที่ให้สัมภาษณ์วันนี้กับสื่อมวลชนครับ
ถ่ายรูปอย่างเดียวดีกว่า มาพูดมาเยอะแล้ว สุดท้ายเลยยังอยู่ตรงนี้อยู่ตั้งหลายวันอยู่เลย จะรีบเร่งฉันไปไหนอะ ก็การประชุมครั้งสุดท้ายของครม.นะจ๊ะก็ประเมินจากสถานการณ์จากกำหนดการหรือ ขั้นตอนวิธีการในการดำเนินการนะครับซึ่งก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการทั้งสิ้นนะเป็นไปตามกระบวนการปกตินะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ยังเรียนว่าก็ยังคงต้องดูแล อยู่ตามหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการนายกรักษาการ ในส่วนที่ต้องที่ทำได้นะตามกฎหมาย นะจ๊ะก็ขอบคุณทุกคนแล้วกัน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่รักทุกคนนะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว เราก็รักกันนะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับอยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยครับ ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ นิดเดียวเนาะ ก็นี่มีอะไรก็เป็นเรื่องของการเสนอมาตามกระบวนการปกติในเรื่องการพิจารณาในวันนี้ในเรื่องก็ค่อนข้างจะน้อยลง นะจ๊ะก็เป็นเรื่องที่ ต้องระวังในการใช้อำนาจของครม.นะในมาตราหนึ่งหกเก้าที่ว่าทุกคนทราบอยู่แล้วล่ะนะ มีอะไรถามจ๊ะ
ท่านคะในฐานะที่ท่านจะทำงานเป็นวันสุดเอ่อก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรัฐบาลใหม่จะฝากอะไรหรือห่วงอะไรมากที่สุดในส่วนของท่าน
อ๋อไม่คงไม่ต้องฝากอะเป็นมารยาทซึ่งผมก็ต้องปล่อยให้ รัฐบาลใหม่ดำเนินการนะจ๊ะนายกรัฐมนตรีก็มีครม.ก็มีใหม่อยู่แล้วก็เป็นเรื่องของ คนต่อไปนี่เป็นเรื่องของมารยาทนะ ผมคิดว่าผมไม่ควรจะพูดอะไรทั้งสิ้นแหละแต่ในเมื่อท่านเข้ามาแล้วก็อยู่ในกระบวนการก็เป็นเรื่องของท่านต้องดำเนินการระยะต่อไป ก็ฝากพวกเราทุกคนด้วยนะช่วยกันดูแลกันแล้วกัน
แล้วห่วงอะไรมากที่สุดคะท่าน
ไม่มีอ่ะ
นายกต้องปรับตัวปรับใจตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
ก็พักผ่อนไง พักผ่อนให้เวลาครอบครัวให้มากขึ้น
ท่านนายกคะท่านนายกได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ผมไม่ได้อะไรอ่ะแต่ต้องถามประเทศชาติได้อะไร ผมทำมาทุกวันก็เพื่อตรงนั้นแหละประเทศชาติและประชาชนนะจ๊ะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ วันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไปต้องดำเนินการนะจ๊ะ
คาดว่าอนาคตท่านจะมีงานที่ใหญ่กว่านี้ต่อใช่ไหม
ยังไม่รู้เลย ไม่ทราบทั้งสิ้นน่ะนะเพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา ไม่ได้มียศอย่างอะไร ยศตัวอย่างเกียรติยศอะไรต่าง ผมก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละ นะผมก็ก็ ตั้งใจมาตลอดเก้าปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุดผมก็เป็นประชาชนของพลเมืองไทยคนหนึ่งธรรมดาไม่ได้มีอะไรสิทธิพิเศษอะไร นะต้องมาเคารพ ยกย่องผมไม่ต้องอ่ะนะ
นายกมีอะไรที่คิดว่าถ้าย้อนมองย้อนกลับไปแล้วอยากจะทำใหม่
ไม่ไม่ไม่มันถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ต้องย้อนกลับไปแล้วเพราะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็ระมัดระวัง
แก้
ในการเดินหน้าว่าจะต้องไม่มีอันตรายนะก็ไม่ใช่ผมคนเดียว ผมต้องรักษา ในส่วนของทุกคนด้วยที่ร่วมทำงานกับผมมาให้เขาปลอดภัย นะไม่มีอันตรายต่างเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันมาวันนี้ก็ขอบคุณท่านครม.ทั้งหมดทุกคนข้าราชการทุกคน นะซึ่งก็ช่วยผมในการทำงานมาโดยตลอดด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันเพราะเราทำตามกฎหมายและระเบียบทุกประการที่มีอยู่นะจ๊ะ
เก้าปีที่ผ่านมาท่านนายกรู้สึกว่าประทับใจเรื่องใดมากที่สุดไหมคะ
ประทับใจก็คือในส่วนของ เอ่อ ก็คงพูดในภาพรวมมากกว่ามั้งภาพรวมเลย ว่าเออเราก็อยู่กันมา รัฐบาลนี้ก็สี่ปีเต็มๆมานะก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือ แล้วก็พูดจากันทักท้วงกันให้เหตุผลกันซึ่งกันแล้วผมก็รับได้มาทั้งหมดนั่นคือความ เขาเรียกอะไรความผูกพัน นะในสิ่งที่เราทำร่วมกันมาไม่ได้มุ่งหวังผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น นะผมก็มีนโยบายอย่างนั้นมาโดยตลอดแล้วก็สามารถทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้มากพอสมควร นั่นคือความประทับใจของผมกับครม.แล้วก็สิ่งที่ผมวาดหวังจะเห็นว่ามันจะมีอนาคตไงต่อไปผมพยายามเดินหน้าตามนั้นแหละนะแต่ทั้งนี้เข้ามาการเดินหน้าเพื่ออนาคต มันก็ไม่ใช่อยู่ที่ผมคนเดียวมันก็ต้องเป็นถ่ายทอดกันไปเรื่อยๆก็ทำกันต่อๆไปนะจ๊ะไปสู่อนาคตของคนรุ่นใหม่นะซึ่งวันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
ท่านคะถ้าเก้าปีจบที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปได้
ไม่ย้อนไม่มีเวลาไหนเขาย้อนมันย้อนไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
ใจหายไหมท่านนายกใจหายไหมคะ
เค็ม ไม่หาย ทำไมคือเราก็ต้องพร้อมรับสถานการณ์ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะผมบอกแล้วผมเข้ามาด้วยอะไร แล้วผมไปด้วยอะไรก็แค่นั้นเองก็แค่นั้น
แล้วในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมคะห่วงไหมคะว่า
ไม่ห่วงอ่ะไม่ห่วงเพราะเป็นเรื่องของขั้นตอนดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วแล้วถ้ารัฐมนตรีกลาโหมคนต่อไป
ผมไม่มีผมไม่มีคำตอบเรื่องนี้นะผมผมบอกแล้วเป็นเรื่องของกระบวนการทางการเมืองกระบวนการตั้งครม.ก็เรื่องของของของกระบวนการนะผมพูดอะไรไม่ได้
ให้คำแนะนำอะไร
ไม่มีไม่มีแนะนำไม่อะไรทั้งสิ้นผมยังไม่เห็นโผเลยไม่เห็นเห็นแต่ในสื่อแหละ
แต่เข้ามารายงานเข้ามายื่นหน้าตาครม.แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็เท่าที่ดูก็เห็นว่าเขามาเป็นการส่วนตัวใช่ไหมแต่ละคนบางคนเข้ามาบางคนก็ไม่มาไปดูอีกทีนึงตอนโน้นตอนปกเกล้ามาโน้นดีกว่าเนาะซึ่งเราอย่าไปก้าวล่วงของอำนาจแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเรื่องของทางเราต้องทำขึ้นไปนะ นะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มันเป็น เขาเรียกอะไรขั้นตอนตามกฎหมายกระบวนการ
เท่าที่ดูรายชื่อแล้วหน้าตาดีกันไหมคะครม.เศรษฐา
ก็ดูหล่อดีทุกคนเนาะหน้าตา
ท่านคะถ้าจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งหลังจากนี้ท่านจะร้องเพลงอะไร
อย่างเรื่องก่อนมีหลายเพลง โอเคขอบคุณ
ครับนั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งอาจจะเป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายหรือว่าการให้สัมภาษณ์หลังครม.นัดสุดท้ายก็เป็นไปได้ นะครับเพราะว่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับว่าจะมีการนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนะครับอย่างเป็นทางการ ลงมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็จะมีการแถลงนโยบายของรัฐบาลนะครับเป็นไปตามกำหนดคาดการณ์วันที่แปดกันยายนนี้หรือไม่ นะครับถ้าเนิ่นช้าออกไปก็อาจจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีกันอีกสักครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าการประชุมในวันนี้เนี่ยก็มีการลาการประชุมกันหลายคนนะรัฐมนตรีถึงหกคนด้วยกันที่ไม่มาประชุมนัดสุดท้ายในวันนี้นะครับก็มีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอันนี้ไม่มา สองสาม ครั้งหลังๆมาเนี่ยนะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประภัสร์โพธสุธนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสุนทรปานแสงทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับที่ลาการประชุมในวันนี้ทั้งหมดหกคนด้วยกัน แล้วหลังการแถลงเมื่อสักครู่นี้นายกรัฐมนตรีก็ได้ถ่ายรูปกับสื่อมวลชน นะครับนักข่าวก็รุมล้อมกันถ่ายรูปนะครับกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้น เล็กๆที่สภากลาโหมเมื่อท่านไปประชุมสภากลาโหมนัดสุดท้ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามาแล้ว แต่ว่าวันนั้นเนี่ยฝนตกนะครับฝนตกไล่นักข่าวเสียก่อนก็เลยได้ถ่ายกันนิดหน่อยวันนี้ก็ถือว่านักข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลที่อยู่กับพลเอกประยุทธ์มาเก้าปีเต็มๆ นะครับในวันที่ ท่านอยู่ในตำแหน่งนะครับนักข่าวก็ทำหน้าที่ก็กระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับวันนี้ท่านเริ่มต้นจากการ ขอโทษนักข่าวด้วยซ้ำไปว่าเราไม่มีอะไรต่อการรักทุกคนนะครับรักนักข่าวทุกคนต่างก็ต่างทำหน้าที่ ถ้าใครที่ฟังท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อ พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับจะมีไฮไลท์ที่สำคัญ นะครับที่นักข่าวถามและท่านตอบที่ผมคิดว่านี่ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของภาวะผู้นำอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือว่า แปดเก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมานี่นักข่าวถามนะว่า แปดเก้า ปีที่ผ่านมาท่านได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์บอกว่าคงไม่ได้อะไรแต่ต้องถามกลับว่าประเทศชาติได้อะไรทำมาทุกวันนี้เพื่อตรงนั้นพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดส่วนวันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไป กับอีกคำถามหนึ่งของนักข่าวนะครับที่บอกว่าอะไรที่คิดว่าหากย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยจะไปทำ หากย้อนเวลาไปได้เนี่ยจะไปทำ พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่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  ถ้าคิดแบบนั้นคงไม่ใช่ตอนนี้ต้องเดินหน้าอย่างเดียวต้องระมัดระวังการเดินหน้าซึ่งไม่ใช่ตนเองคนเดียวซึ่งไม่ใช่ตนเองคนเดียวต้องรักษาเพื่อนร่วมงานให้ปลอดภัย ขอบคุณคณะรัฐมนตรีข้าราชการทุกคนที่ช่วยทำงานมาโดยตลอดด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันครับ อันนี้น่าสนใจครับว่า ไม่ใช่เอาตัวรอดแต่ข้าราชการ ติดคุกครับ หลายต่อหลายครั้ง นะครับในอดีตที่ผ่านมาทั้งในรัฐบาลระดับชาติการเมืองท้องถิ่น ที่หัวหน้าคนเป็นรัฐมนตรีคนเป็นผู้นำไม่ถูกดำเนินคดีถูกดำเนินคดีขึ้นศาลก็หลุด แต่ว่าข้าราชการที่เป็นคนตั้งเรื่องชงเรื่องเซ็นเอกสารเซ็นหนังสือ ติดคุกมาแล้วหลายคน วันนี้พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ใช่แต่ตัวเองเท่านั้นแต่ข้าราชการคณะรัฐมนตรีข้าราชการต้องปลอดภัยด้วยนะครับนี่คือจุดที่ให้เห็นว่าการบริหารราชการแผ่นดินไม่ใช่ว่าแต่ว่าเอาตัวรอดแต่ว่าทุกคนต้องรอดกันไปด้วยแปลว่าต้องทำในสิ่งที่สุจริต